สวัสดีค่ะ
ทีหลังก็ได้ กะทิดี
วันนี้เราทำขนมหมกนะคะ นี่มีบักฟักทอง
ขนมนมสาว
นมสาวเนาะผู้เฒ่า
แต่มีแต่คนเฒ่าทำ
บอกนมสาว แต่ถ้าเป็นขนมเขาเรียกขนมอะไรอีก ขนมเทียน ขนมเทียน ถ้าเป็นคนไทยเขาเรียกขนมเทียนใช่ไหม
หัว
ไส้หวานอ่ะ มีไส้ได้ มีไส้ด้วย อันนี้
เครื่องปรุงมีมะฟักทองนึ่งแต่ว่า
คนทำ มีมะฟักทองมี แป้งเนาะแป้งกะทิ
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวกะทิน้ำกะทิ
น้ำกะทินวดแป้ง
นี่นวด
ดอก ดอกดิน
มีดอกดินด้วย
เอาหัวนะแบ่งงั้นเด้อ มีหาง
มี มีหางมีหัวด้วย
เอาแต่หัวนะใส่นะเข้าใจถ้าพอพอนี่จะให้แบ่งได้ส่งอันนั้นหัวนะให้แบ่งได้ส่ง
นี่
กระทะ
ต้องท่าเด้
เออเพราะมันหัวอะไร
นี่ทำกินกันนะคะ กินทำทำกินในบ้านนะเนี่ย กระมังเบ้อเร่อเลย ทำ เพราะว่าหลายครัวมารวมกัน มารวมกันกินรวมญาติรวมพี่น้อง
ใส่ยังเอาน้ำใส่ยัง
รวมพี่น้องช่วยกันทำช่วยกันกิน
ได้นะ
เราจะคน
พอพอก่อนโอ้ยโอ้ยได้
ช่วยทำช่วยกิน
เป็นแป้งที่นะ
คนคนอย่างไรมัน
ทำแบบโบราณด้วย
อยู่ทาง
จะมีมะฟักนึ่งมะฟักทอง ใส่
เอออร่อยจัง
เริ่มใส่กะทิแล้วคั้นกว่าจะได้นี่โอ้โหนานเติบนั่นเนี่ย นานเติบนานเติบ
เติมไปว่าอะไรจะ
ต้องรู้เวลาคนไทย
ไม่ค่อยดู
วะ
นานมาก
อ่านานมากเนาะนานเติบนี่คือคนลาวนะคะ ถ้านานมากคือคนไทยเนาะคนภาษากลาง แบบภาษากลางภาษากลาง ดูคั้น ต้องใช้แรงนะเนี่ย กินแรงคนแก่ <laughs> กินแรงคนแก่นะเนี่ย
ฝึกสมองคนแก่ด้วย
<laughs> ไม่ของของเราเราทำไม่เป็น ต้องรอคนแก่ทำให้กิน
ขนมอันนี้มันก็ต้องคนแก่นะมันคนโบราณ
อือฮึ เนาะคนโบราณเป็นขนมโบราณเนาะ
คนสมัยใหม่คอยนั่งกินอย่างเดียว
สืบสาน สมัยเก่า ทำขนมอันนี้ แต่ก่อนเขาก็ทำขนมอันนี้กันเนาะเวลาใส่ใส่บาตรใส่อะไรนี่เขาจะทำขนมอันนี้นะเนาะ
จ้ะ
ที่ใส่บาตรใส่อะไร แต่สมัยก่อนนะวันพระนี่เตรียมทำขนมกัน
ขนมอัน
เรียน
ไม่อย่าง
อ่าขนมเทียนข้าวต้ม
ข้าวต้มค่ะ
ส่วนมากก็ขนมเทียนกับขนม
ทำอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย
ข้าวต้มมันนะบอก
เออทำข้าวต้มทำขนมก่อน ก่อนจะวันพระนี่ก็ต้องทำขนมกันแล้วเนาะสมัยก่อน แต่สมัยนี้ซื้ออย่างเดียวค่ะ ซื้ออย่างเดียว
ถ้าจะให้อร่อยเอาน้ำกะทินวดแป้งด้วย
อ่าใช่ เอากะทินวดนี่
นวดแป้ง
อ่า ตอนนี้กำลังนวดนวดเหมือนเหมือนทำขนมจีนเลยอ่ะ
ไปเรียนไปน้องไม้ต้องมา เรียนเหรียญนอโจดนี่เป็นนอแบบไหน
หนอโจด
เออ
บ่รู้อ่ะ บ่เคยอ่ะ
อ้าวเขาบอกว่าหน่อไม้โจดเขาว่าอย่างนี้
ดูในนี้ไปหานอโจดนอโจด
อ่า
หน่อโจดถึงว่าหน่อไม้นั่นแหละหน่อไม้เพชรนั่นแหละเขาเรียกหน่อไม้โจด
อ่า นะ
อ๋อไอเนี่ย เวลาเขาไปหามัน บอกบักใจน้องไม้เส้นกระมูจับ
นี่กำลังคั้น แล้วก็ต้องมาปั้นอีกนะ ต้องมาปั้นเป็นลูกๆอีก
ใส่ไส้
อ่า ใส่เอาไส้ใส่ทางกลางแล้วก็ต้อง
ไส้หวาน ไส้เค็ม
ห่อด้วย อันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ เพิ่งจะเริ่มต้น
ทำแต่ไส้หวานไม่ได้ทำไส้เค็มนะ
เริ่มต้นห่อ
ไส้หวาน
ใส่เค็มก็ใส่ส้มยังขนมเค็งนะ
อันนี้เป็นไส้หวานใช่ไหม
อืม
ตัวเขียวหรอก
อือฮะ
ผู้หญิงนี่มาจากไหนเธอเป็นใครมาพูดได้ยังไง
ตัวชีสเอามานึ่ง
เนี่ย
นี่เป็นการประชุมระดับสูงของกลุ่มฮั่ว เธอมีสิทธิ์ไหม
เราก็ดูตัวอย่างด้วยนะเนี่ย ต้องนั่งดูตัวอย่าง ถ่ายคลิปไปด้วย ว่ามีอะไรทำมั่ง
เราทำบุญมีเทศกาล
อือฮึ
บวชพระ
แต่ก่อนเขามีบวชพระมีอะไรทำเนาะทำแบบเนี้ยทำขนมอันเนี้ยใส่บาตร
ทำบุญ
เออเวลานึ่งนึ่งนึ่ง
นี่สีเหลืองเหลืองมีมะฟักทองนะคะ นึ่งมะฟักทองใส่
เหลืองเหลือง ว่างทำแต่ขนมจีนพวกนี้
น้าแดงเจ้าบ่เอา อันแป้งข้าวจ้าใส่อีกหน่อยดิ
อ่ะ
น่าใส่อีกหน่อยไหม
แต่บ่เหนียวโพดมั้ง
จาน น้ำบักฝักมันออก
อืม
อันนี้แหลว
เออ มีบ่ละ
อืม
อืม
แล้วแล้วดิ
กว่าจะคั้นเสร็จเนาะ ใช้แรงนะเนี่ย ใช้แรง ใช้กำลัง อ่า คนนั่งก็ ตอนแรกนั่งยองๆ ตอนนี้เริ่มมาขัดสมาธิแล้ว <laughs> คนถ่ายถ่ายคลิป
ไปกินกระขัดหลังมาจ้ะ
ใช่ ทำคลิปยาวค่ะ อ้าวเสียงโทรศัพท์ไผ
มาแล้ว
ป้าแดงอ่ะ เนาะป้าแดงหรือป้าหนูอ่ะ เป็นเสียงโทรศัพท์ อันนี้เราอยู่หลายคนนะคะ อยู่กันแปดคนเก้าคนเลยค่ะ
ปอกหน่อไม้ปั่นไอ้ส่วนเลย
<laughs>
เบ็ด <laughs> มันบ่ได้กินหลาย
อยู่กันหลายคนทำกินกันนะคะ รวม
ส่วนนะ
รวมกันแล้วก็ทำกินกันค่ะ
เขา ปอกได้กินน้อยว่า
หลายๆเสียงนะคะ มีหลายๆเสียง
ค่อยว่าคันหน่อไม้มันขี้หายแล้วมันได้กินน้อยเด็
มีคนนั้นทีคนนี้ที
หัวรุนแรงก่อน ว่า
กลับวันแล้ววันเนี้ย
เปิดแล้วก็เทให้เลย
มามามาเท มาเทอะวอมาเท
อย่าอืมมา อาโซน
มาเปลี่ยนก็ได้
อ่า
แล้วไม่มีส่วนร่วมอีกอะ
เออ
อ๋อ
อ่า
มามาว่าวันเนี้ยหรอก
กลับพรุ่งนี้
ดูที่สุกยังในนึ่งข้าว
นี่
ถูกแล้ว
เอาพึ่งอันซึ่งนั้นซึกไปแล้ว
เทียน สุกแล้ว
อันนี้เอาอันใหม่ใส่ไปแล้วนั่นซึ่งนั้น
เอาไหม เติมน้ำเออไม่ไม่บอก
เติมแล้ว
เราทำหลายอย่างนะคะ วันนี้ทำทั้งหมกหยวกทำทั้งขนมนะคะรวมกันกินค่ะรวม
น้ำลายกันไหน อืม
ว่ามีดาวเข้าแมงมัน
เทมา
อ่า
แอ
เคยว่าดูแล้วดูแล้ว
เดี๋ยวยังจะต้องนึ่งข้าวอีก
เทมามันมันไม่เอแล้วเอง
เอาใส่
เขาว่าใส่อีใดใส่ พอบอก กะทิอีกอีกหน่อยอีกหน่อย
พอบ่
อ๋อ
ทำหลายคนหลายคนกิน ทำเยอะๆแล้วก็แบ่งกันกิน
แล้ว
วางไหน
แบ่งกันกิน
หักถุงให้เหรียญใส่ไว้แล้วก็คั้นอันสีนะจ๊ะ
อืม
มีกี่สีทำกี่สี
สองสี
สอง
มีสีอะไรอีก
สีดอกดิน
สีม่วง สีดอกดิน
โอ้โห สีดอกดินอีก
สีข้าวกำ
มีสองสีนะคะ
ถ้ากำตะวักนะเขาเอิ้นดอกดิน
เออ
อือหือ
คนไทยเขาเอิ้นดอกดิน
สีม่วงๆเหมือน
ขายอยู่ในคลิปโอ้จังเลย
อ๋อ
สีม่วงๆเหมือนดอกแอนชัน
อ่า อ่าฮะ
เวลานั้นก็พักไป
แต่อีสานของเขาเขาบ่ถอนบ่เขาตัดเอาเวลา
อือฮึ
อืมอืม
ปีปีต่อไปมันก็ขึ้นอีก
อืมอืม
อย่าอย่าไป
อืม
บ้านเรานี่เธอตัดเอามา
ให้ให้ ให้ให้ได้เอาที่ไว้ข้างนอกก่อนสั่งยาพาซื้อมาให้
แม่นหยัง
นั่นเนี่ย
มาปลูกดอกดินนะ
รัก
อืม
ส่วน
รักกระโคนแล้ว
อืม
ส่วนนอกนะเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรนะปลูกกล้วยปลูกอะไรนะ
มา เออ
แล้วว่าเขามีเสีย
ฮะ
อันนั้น
มีเสีย
เฮ็ดหรือเขาก็ตัด
เห็ด
ตั้งแต่อยู่ใน
ก็มีเสีย
เขาพุ่น บ้านเราถอนมาเบิด
อ้าวค่อยก็ยักคอนนี่ ค่อยฟ้าว ค่อยไปเห็นค่อยไปเก็บเห็ดเพือกแล้วค่อยเห็น
ปีหน้ามันเลยบ่มีมันเก็บเบิด
เออ
อืมอืม
แถวอีสานเขามีคนละดวงละดวงละดวงบ่
เขาเอามิดเขาเอา
ใช่
ถอนแล้วเขาก็ตัดรากตัดราก
เขาตัดรากเอาแต่
อืมตัดไว้หั่นเลย
ต้น
เออ
อืม
ทีนี้พอถึงปีมาของเขามันก็ขึ้นอีกมั้ง
อืม
มันมีเสื้ออยู่ดิ
อันบ้านบ้านศิลาเมื่อวานเมื่อก่อน เข้า เข้าไปเข้าสุก
ขอบคุณนะคะคลิปหน้า
เรา เข้ากระค่ายดอกดิน
เจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราต่อคลิปค่ะ
เขากระค่ายเห็ดโคก จังเลย